โอ้ยพยากรณ์อากาศนะคะ บอกว่าฝนจะตกนะคะ แต่ก็เป็นไปได้เนาะถ้าแดดมันออกจัดๆอย่างเงี้ยก็อาจจะตกได้นะคะ ดู อ่ะเรากินหวานแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้องไปต่อกินข้าวกันนะคะ คนนี้ก็อบรมกันต่อไป นะคะ ตอนนี้ที่ฉันจะรู้วิธีแจกจ่ายยาแล้วค่ะ นะคะ เราก็จะมากินอาหารนะคะ อาหารอีสานฟิวชั่น ละโว้โดฮาค่ะ ร้านแซ่บๆของลพบุรีนะคะ นี่สังเกต ช่วงตึกนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เราจะเห็นป้ายร้านนะคะ ป๊าดปื้อค่ะ เราก็มาอยู่ร้าน
ตำ
ละโวโดฮาแล้วนะคะ
แคบหมูอะไรไหม ตำแคบหมูหมูยอ
อ่ะสองป้าคนนี้นะคะกำลังประชุมเลือกเมนูอาหาร
ตำแคบหมู คอหมูไก่เราสั่งคอหมูย่างเป็นแบบไอ้นั่นแล้วไง
เฮ้ยส้มตำทอดอยาก
หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
เอ้ยเอาได้ไหมเอาไหม
เดี๋ยวไม่ใช่ดูหน้าก่อน
เอาไหมอ่ะ
โหลเดี๋ยวนะ
อ่ะลองเอาอะไรที่เป็นสาระ
เออหรือเอาตำถาดเลยก็จะยิ่งใหญ่ไปไหมวะมันยิ่งใหญ่ไป
มาแล้วนะคะ เมนูแรกของเรานะคะ เป็นไก่ย่างแล้วก็คอหมูย่างรวมกันนะคะ มีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะ
แล้วดูเขาถ่ายทำไมเขาถ่ายแบบนี้
แม่ปอถ่ายสวยไหม เดี๋ยวแม่ถ่ายให้แป๊บนึงนะ
ก็ได้อยู่นะ
มีขนมจีนด้วยนะคะ
ไม่ต้องให้เห็นแบบสีเขียว
ดิฉันชอบร้านนี้ตรงเนี้ยค่ะ เราจะมีแบบว่าได้ดูคลิปของการทำอาหารเพลินๆนะคะ
เอา
ก็นี่มีสุ่มกงสุ่มไก่มา แซ่บมากนะคะ เมนูต่อมานะคะ
ตำปลา
ตำป่าค่ะ น่าทานทุกอย่างผักสด
ค่ะ
<laughs> ผักสดนะคะ
หมายถึงคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะไป
ดีนะ
เที่ยวเหมือนกันเนาะ
ถ้วยใหญ่มากเลยนะ
ใช่มาแล้วค่ะ
แต่ ได้อยู่
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนของเรานะคะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดู
วางยังไงให้สวย
ยากจัง เป็นโจทย์ที่ยาก เน้น
มาอีกแล้วค่ะตำข้าวโพดค่ะแม่ฝนจัดจานค่ะ คุณพี่เลิศทุกอย่างค่ะ มาไว ค่ะ ปอบเลย
เดี๋ยวนะ
ปอบรอลงทีเดียวกันเลยนะคะ จัดค่ะ นี่นะคะ
จะวางยังไงนะ ฉันงงไปหมด
ฉันงงไปหมด
ฉันงงไปหมดละเอาจานด้วยไหมจานต้องเข้าไปทำไม
อุ้ยครั้งแรกกับการลองตำป่า อร่อยติดคอเลยค่ะ อร่อยมากจริง
เราจะติดคอ
ปลาร้าดี กุนชงกุนเชียงดีใช่ อร่อยดีค่ะ
มีกุนเชียงด้วยเหรอ
ลาบดีเสมอ อุ้ยโทษ
หมูยอ
หมูยอค่ะ หมูยอ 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 ลาบก็ดีตลอดกาลนะคะ แล้วก็ เนี่ย หมูย่างก็ดีดีไหมคะทุกคน ดีใจ ปอบลงต่อค่ะ ผักหวานมาแล้วค่ะ มีความ love ในไก่มากเลยนะคะ อ้าวกลิ้ง หนังคือกรอบ แล้วก็หอมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เนี่ยมีเครื่องหมักอ่ะ ดีมากๆเลย